สวัสดีครับ ผมจอนอะมูเล็ทท่าพระจันทร์นะครับ วันนี้ขออนุญาตเอาพระเปิมลำพูนนะครับ ที่ผมสะสมอยู่นะครับ เอามาแบ่งปัน สิ่งที่ ที่เรียนรู้มานะครับนะครับว่า ถ้าผมจะซื้อ พระเปิมลำพูนเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆที่ที่รู้จักกันนะครับ ก็แนะนำกันมาต่อๆกันมานะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำ เพื่อนๆในที่นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จริงๆเนี่ย ถ้าถ้าถ้า ถ้าจะดูลักษณะของ พระกรุนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะพระเปิมเนี่ยนะครับ อย่างแรกที่จะดูเนี่ย ก็ควรจะดูจากอันดับแรกคือดูดูที่ฟอร์มพระก่อนนะครับ ฟอร์มพระก็คือหมายถึงขนาดนะครับ รูปทรงนะครับ รูปทรงโดยรวมของขนาดพระองค์พระนะครับ พระไม่หนาไม่บางนะครับ นะครับ ออกแบนๆนะครับ กี่องค์ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ นะครับ ไม่หนาไม่บาง รูปร่างก็จะเหมือน แบบเดียวกันนะครับ เป็นพระกูเดียวกันมีพระเปิม โดยเฉพาะพระเปิมเนี่ยมีเอกลักษณ์ค่อนข้างมาก ค่อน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 ข้างเฉพาะตัวแล้วก็ง่ายต่อการพิจารณา <coughs> ครับ เห็นว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกันหมดอีกสักองค์นะฮะใกล้เคียงนะครับ นะครับ สีนี่ว่าไม่ได้นะครับ พระพระเนื้อดิน เนื้อดินเผาเนี่ยก็ว่าไม่ได้ว่าอาจจะมีหลายสี สีขาว สีแดง สีอิฐแดงนะครับ หรือสีดำก็ขึ้นอยู่ว่า องค์นั้นๆเนี่ยอยู่ใกล้หรืออยู่ห่างไฟอยู่ในเตานะครับ ก็สีว่าไม่ได้เพียงแต่ว่า รูปร่างลักษณะจะเป็นลักษณะนี้ แต่เป็นเป็นเป็นสิ่งแรกที่ต้องพิจารณาก่อนนะครับว่า พระเปิมคืออย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือจะมาดูที่เนื้อหาลักษณะของเนื้อเนื้อคือ เนื้อดินเนี่ยที่ว่าเนื้อดินเนี่ยแต่ละเมืองก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น พระเปิมลำพูนเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างละเอียดนะครับ ค่อนข้างละเอียด เป็นพระเนื้อละเอียดนะครับ กรวดทรายเอ่อเรียกว่าไม่มีกรวดทรายหรือกรวดทรายน้อยนะครับ แต่ละองค์เนี่ยจะเป็น เนื้อละเอียดทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยมีกรวดทราย ไม่เหมือนบางบางเมือง นะครับ อ่าโอเคเราเราพิจารณาสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือว่าฟอร์มของโดยรวมขององค์พระเออเออของของพระเนี่ยนะครับ ฟอร์มจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันที่สองคือเนื้อพระจะเป็นเนื้อดินที่เนื้อละเอียดนะครับ แต่ที่สามก็คือดูธรรมชาติ ของของพระกรุนะครับธรรมชาติพระกรุเนี่ยตามซอกต่างๆเนี่ยจะต้องมีมีลักษณะของความสกปรกของการผ่านกาลเวลาของคราบคราบกรุอย่าเรียกว่าซอกเลยครับคือผิวนะครับ ผิวเนี่ยตามตามรูขุมขนของผิวเนี่ยจะต้องมีคราบฝุ่นคราบเอ่อคราบสกปรกของการผ่านกาลเวลาเพราะพระเนี่ยเป็นพระกรุ หลายๆร้อยปีจนถึงพันปีเนี่ยมันต้องมันต้องไม่ เอ่อต้องมีอะไรที่ฝังอยู่ในผิวเขานะครับความความความ ฝุ่นหรือว่าคราบกรุนะครับต้องมีบ้างนะครับ ถึงถึงแม้ว่าจะน้อยจะล้างยังไงก็ต้องส่องส่องไปก็ต้องเห็นธรรมชาติของของความเป็นพระกรุอยู่นะครับอันนี้คืออย่างที่สามที่ต้องพิจารณานะครับถ้ามาใหม่กิ๊กเผามาเมื่อวานเนี่ย เอ่อไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็ก็พิจารณาอาจจะ เอ่อวางไว้ก่อนนะครับให้ ให้คนที่เขาเก่งกว่าเราซื้อไปนะครับเรายังไม่ค่อยเก่งก็เอาพิจารณาตามนี้ก่อน <coughs> นะครับอ่าต่อไปอย่างที่สี่นะครับอย่างที่สี่หลังจากที่เราดูเราดูมาสามอย่างแล้วเนี่ยอย่างที่สี่ผมก็จะพิจารณาอีกอย่างนึงก็คือว่าพิจารณาสัดส่วนสัดส่วนของของของพระหรือว่าพิจารณาพิมพ์พระนั่นเองนะครับก็ดูว่าเฮ้ยพระเปิมเนี่ยลักษณะของพระเปิมก็ต้องเป็นอย่างนี้นะโดยเฉพาะพระเปิมพระเปิมเนี่ยเอกลักษณ์เขา เขาเขาเขามีอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่เหมือนพระกรุอย่างอื่นอาจจะพิจารณายากกว่าแต่ พระเปิมเนี่ยก็คือเศียรจะกลมๆนะครับมีใบหูนะครับเป็นพังปานมารวิชัยมือมือข้างขวาจะเป็น ทิ้งมาลักษณะนี้ห่างห่างลำตัวประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายทิ้งโค้งแบบนี้นะครับนี่ก็คือต้องดูดูแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยคุ้นตาไหมนะครับฐานตรงนี้เส้นฐานชั้นแรกมีเม็ดบัวนะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะสึกนะครับแต่ก็ต้องดูพิจารณาว่าเออมีเม็ดบัวอยู่นะครับด้านล่างองค์พระเนี่ยก็จะมีรัศมีผมขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับพอเข้าเข้าสู่พิมพ์พระแล้วเนี่ย อาจจะต้องขยายหน่อย โอ้โหโอ้ ขยายเยอะเกิน แหมขยายมาขยายเยอะเกินเลย <coughs> อ่ะอย่างนี้พอชัดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าพอเศียรพระนะครับ สร้อยสร้อยพระศอคือสร้อยคอนะครับสร้อยคอ นะครับ ต้องมีนี้แล้วก็จะเป็นด้านด้านด้านคอจะลึกเข้าไปนิดนึงแล้วก็เป็นสร้อยแล้วเป็น เป็นเป็นหน้าอกนะครับ นะครับสะดือก็ค่อนข้างรูค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับรูกว้างในรูส่วนใหญ่ก็จะมีคราบคราบกรุคราบสกปรกอยู่ในรูรูรูสะดือพระ นะครับแขนนะครับเท้าแล้วตรงนี้ก็จะมี พระอาทิตย์โทษทีอันนี้ไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเอาองค์ที่ชัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งตรงพระอาทิตย์ นะครับจะมีเส้นรัศมีด้านล่างนะครับเป็นพระอาทิตย์ นะครับ นะครับรัศมีพระอาทิตย์ก็หนึ่ง สอง สามเส้นที่สามนี่ก็จะหย่อนลงมานิดนึง นะครับตกลงมานิดนึงอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของพิมพ์นี้รายละเอียดนิดนึงเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นเม็ดบัวนะต่อไปเป็นแท่นแท่นถัดมานะครับแท่นแต่ละแท่นเนี่ย ค่อนข้างลึกนะครับเขาเขาเขาแกะบล็อกไว้ลึกทีเดียว นะครับ นะครับ จากนั้นเนี่ย จากการที่ดูสัดส่วนองค์พระโดยรวมนะครับดูดูดู ดูพิมพ์พระทั้งหมดแล้วเนี่ยก็มาดูพิจารณาต่อไปก็จะดูที่ที่ตัวโพกับกิ่งกับก้านของโพนะครับกิ่ง นะครับแล้วก็ก้านแล้วก็ใบนะครับ จะต้องมีค่อนข้างพลิ้วแล้วก็มีมิติ จะเห็นว่า โดยเฉพาะก้านนะครับก้านก้านเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเป็นแท่งนะครับมันจะมี ที่โคนก้านติดกับกิ่งเนี่ยจะจะเล็กเรียวแล้วก็แล้วก็ค่อยๆค่อยๆใหญ่ขึ้นไปจนรับกับใบนะครับ นะครับก็จะพาดอยู่ที่ใบบ้างอยู่ใต้ใบบ้างนะครับ จะมีมิติมากนะครับค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับสำหรับ ช่างในสมัยนั้นที่เขา แกะแกะงานงานของพระเครื่องนี้นะครับค่อนข้างสวยทีเดียว นะครับก็เป็นเสน่ห์อันหนึ่งของพระ สกุลลำพูนนะครับโพนะครับโดยเฉพาะพระเปิมเนี่ยนะครับ นะครับ โอเคเราก็ต้องพิจารณาอย่างที่ทวนอีกทีนะครับอันแรกอันดับแรกดูฟอร์มพระทั้งหมดนะครับอันดับสองก็มาดูที่เนื้อหาเนื้อพระอันดับสามมาดูธรรมชาติของพระกรุอันดับสี่ก็มาดูพิมพ์พิมพ์พระพิมพ์ พิมพ์พิมพ์องค์พระนะครับอันดับห้าก็ดูลึกไปที่โพนะครับจุดสุดท้ายที่ผมพิจารณานะครับที่ ที่ได้รับการสอนกันมาคือจุดสุดท้ายก็ดูดูที่ อันนี้เลยจุดนี้เลยถ้ามีก็เยี่ยมเลย นะครับ โอ้อันนี้ขยายไม่ค่อยได้ก็คือเข็มตรงข้างๆข้างๆข้างๆแขนด้านนี้กับก้านนี้นะครับเป็นจะมีเข็มอยู่หนึ่งเข็มเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับจะขยายให้อีกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับมีทุกองค์อันนี้ก็มี นะครับแต่เดี๋ยวขยายให้ดูเห็นไหมครับนี่ถ้าใครตาดีก็จะเห็นก่อนแล้วครับ นะครับมีเข็มเล็กๆระหว่างแขนกับก้านนี่อันนี้ก็เป็นรู้สึกเป็น พูดยังไงจะเรียกตำหนิพิมพ์หรือเปล่าไม่รู้จริงๆผมว่าช่างเขาคงทำเป็นลักษณะของ เอ่อก้านที่ออกมาจากกิ่งแล้วก็ไปรับกับใบโพใบที่อยู่ข้างแขนใบนี้นะครับแต่ว่าโอเคตรงนี้มันจะขาดมันก็เลยดูเป็นเข็มไปนะครับเราก็เป็นก็ดีทำให้เรามาพิจารณาได้ว่าองค์นี้เนี่ย เอ่อ เอ่อแท้แท้สบายใจที่จะซื้อซื้อหามากขึ้นไปอีกนะครับนอกจากพิจารณาห้าข้อที่ผ่านมาแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปขยายให้ดูเลยนะครับ เข็มกับอ่าเข็มนะครับเส้นนะครับเส้นเข็มข้างระหว่างแขนกับกิ่งหลักนะครับต้นแขน ด้านขวาองค์พระ นะครับเห็นไหมครับ แหลมเปี้ยวเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่ง นี่ก็มีเห็นไหมเล็กๆแหลมเปี้ยวเลย อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่โฟกัสไม่ได้อ่าเห็นแล้ว เห็นไหมครับ นี่จะมีขีดเล็กๆขีดข้างแขน องค์พระ center ของกล้องเลย มันจะมองไม่เห็นกัน เส้นนี้ก็มี นี่ นะครับ เล็กๆเลย นะครับใบที่ติดกับ เดี๋ยวผมชี้ให้กัน ใบเนี้ย ก็จะมีเส้นลากลงมาข้างล่างนี่จะเป็นเข็มเล็กๆเลยเห็นไหมครับ มีใบนี้แล้วก็มีเข็ม เข็มนี้จะอยู่ข้อซอกระหว่างแขนกับก้านนี้ นะครับ อาจจะดูยากนิดนึง ถ้ามีโอกาสส่องเนี่ยจะเห็นชัด แต่ถ้าอย่างเงี้ยจะดูยากนิดนึง ต้องมุมนี้อ่าเห็นละเห็นไหมครับ วันนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันเพียงเท่านี้ นะครับ ไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ